สวัสดีวันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 สวัสดีเพื่อนๆ trader และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ ทั้งนี้โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอและเผยแพร่สู่สาธารณะ เราไปอัปเดต SET Index ก่อนที่จะไปส่องกราฟหุ้น และข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้นรายตัวกันนะครับ SET Index ประจำวันศุกร์ที่ 13 กันยายน 2567 เซ็ตปิดไปที่ 1,424.39 จุด ปิดบวกไป 2.81 จุด คิดเป็นบวก 0.2% มูลค่าการซื้อขายกลับมาเกินกว่า 50,000 ล้านบาท โดยมีมูลค่าซื้อขายรวม 53,777.59 ล้านบาท นักลงทุนต่างชาติยังคงซื้อและก็ซื้อมา 7 วันซ้อนแล้วนะครับ สรุปยอดซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ประจำวันที่ 13 กันยายน 2567 ต่างชาติซื้อ 1,760.75 ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อ 412.35 ล้านบาท รายย่อยในประเทศยังคงขายนะครับ ขายทำกำไรออกมา 1,528.97 ล้านบาท กองทุนขาย 644.12 ล้านบาท โดยเป็นการซื้อขายผ่านโปรแกรม trading 36.59% และหุ้นทุกตัวอยู่ทางฝั่งซื้อทั้งหมด หุ้นที่ถูกซื้อไปมากที่สุดได้แก่หุ้น EA มูลค่าซื้อขาย 1,150 ล้านบาท VGI มูลค่าซื้อขาย 203 ล้านบาท หุ้น BYD มูลค่าซื้อขาย 114 ล้านบาท และหุ้น Nextpoint มูลค่าซื้อขาย 42 ล้านบาท วันศุกร์หุ้นในกลุ่ม EA มาทั้งกลุ่มเลยนะครับ ในภาพรวมของทั้งตลาดมีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาทจำนวน 12 หลักทรัพย์ หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด 4,729 ล้านบาท ได้แก่หุ้น EA ราคาขึ้นไปยืนที่ 8 บาท 10 สตางค์ BBL มูลค่าซื้อขาย 3,441 ล้านบาท ยืนราคาที่ 159 บาท หุ้น KTB ไม่บวกไม่ลบ ยืนราคาอยู่ที่ 20 บาท 50 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 3,229 ล้านบาท ส่วนหุ้นอีก 2 ตัวนะครับ อยู่ในฝั่งซื้อ ได้แก่หุ้น SCB และ KBank หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายน้อยที่สุดใน Most Active ได้แก่หุ้น AOT ปิดบวกไป 25 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 62 บาท 25 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 567 ล้านบาท เมื่อวันศุกร์มีหุ้นที่ทำราคาซีลิ่ง 4 ตัวนะครับ ได้แก่ CV หุ้นเพีย เซเลกตาและหุ้นเบรส เป็นหุ้นขนาดจิ๋ว ราคาต่ำบาททั้ง 4 ตัว หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดใน 20 Top Gain ได้แก่หุ้น EA รองลงมาได้แก่หุ้น BYD ปิดบวกไป 25% ขึ้นมายืนราคาที่ 1 บาท 40 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 469 ล้านบาท รองลงมาก็ได้แก่หุ้น Next Point บวก 10% ราคาดีดขึ้นไป 9 สตางค์ แต่ยังคงเป็นหุ้นต่ำบาทนะครับ ยืนราคาอยู่ที่ 98 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 179 ล้านบาท หุ้นที่มีพัฒนาการที่ดีได้แก่หุ้น DOD บวกไปอีก 12% ราคาดีดขึ้นไป 34 สตางค์ ขึ้นไปยืนในโซน 3 บาทได้แล้ว ยืนราคาอยู่ที่ 3 บาท 8 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 67 ล้านบาท หุ้น I&I Group บวก 10% ดีดขึ้นไป 80 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 8 บาท 20 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 62 ล้านบาท หุ้น Depen บวก 23% ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไป 44 สตางค์ ราคายืนอยู่ที่ 2 บาท 34 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 46 ล้านบาท หุ้น Biotech ปิดบวกไป 9% ราคาดีดขึ้นไปอีก 3 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 35 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 23 ล้านบาท หุ้น ADB ปิดบวกไป 7% ราคาดีดขึ้น 8 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 1 บาท 19 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 1,500,000 บาท ADB ก็เป็นหุ้นที่ทำราคาตกต่ำมานานเลยนะครับ ช่วงนี้ได้โอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้น หุ้นในฝั่ง 20 Top Loss ที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด 161 ล้านบาท คือหุ้น TCAP ปิดติดลบ 3% ราคาติดลบไป 2 บาท ยืนราคาที่ 51 บาท 25 สตางค์ หุ้น KCG ติดลบ 4% ราคาร่วง 45 สตางค์ ลงมายืนที่ 9 บาท 85 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 82 ล้านบาท หุ้น CKP ติดลบ 3% ราคาร่วงลงมา 12 สตางค์ ลงมายืนที่ 3 บาท 70 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 79 ล้านบาท หุ้น TACC ติดลบ 5% ราคารูดลงมา 28 สตางค์ หล่นตุบลงมาจากโซน 5 บาท ลงมายืนที่ 4 บาท 92 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 46 ล้านบาท หุ้น CPH ติดลบ 7% ราคาร่วงลงมา 1 บาท 30 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 15 บาท 80 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 24 ล้านบาท หุ้นที่มี Volume Alert 3 ตัวแรก ได้แก่หุ้น AJA CV และ Depend โดยมีหุ้น BYD ซื้อขายมากที่สุด 374 ล้านหุ้น ส่วน Volume Alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น Stanley TACC และหุ้น Chase Impact ในเชิงบวก 5 หลักทรัพย์ที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท ได้แก่ EA BBL Advance CPO และหุ้น GULF Impact ในเชิงลบ 3 ลำดับแรกได้แก่หุ้น Delta CP Extra และ BDMS โดยมีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท ได้แก่ SCB KBank และ BDMS สำหรับในช่วงนี้จะนำพาทุกท่านไปส่องหุ้น TTCL บริษัท TTCL จำกัดมหาชน หุ้น TTCL ในช่วงนี้ผลงานไม่ค่อยดี งบการเงินไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมา ผลประกอบการติดลบ อินโฟกราฟิกฉบับนี้ได้มาจากทันหุ้น .com TTCL หยวนต้าคาดครึ่งปีหลัง ฟื้นตัว มองให้ปันผลราว 5.2% แนะนำซื้อ หุ้น TTCL เป็นหุ้นที่ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง บริการรับเหมาก่อสร้าง โดยมีธุรกิจให้บริการด้านการออกแบบวิศวกรรม การจัดหาเครื่องจักรและอุปกรณ์ และการก่อสร้างโรงงานแบบครบวงจร ให้แก่ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมพลังงานปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ที่ตั้งของบริษัทอยู่ที่อาคารเสริมมิตรทาวเวอร์ชั้น 27 ถึงชั้น 30 สุขุมวิท 21 อโศก แขวงคลองเตยเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร ปัจจุบันหุ้น TTCL บริษัท TTCL จำกัดมหาชน มีมูลค่าตามราคาตลาด 1,724 ล้านบาท มีทุนจดทะเบียน 896 ล้านบาท บริษัทนำหุ้นเข้าตลาดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2552 เข้าตลาดด้วยราคา IPO 4 บาท 25 สตางค์ ราคาพา 1 บาท ปัจจุบันมีผู้ถือหุ้นทั้งหมด 7,478 ราย เป็นข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 มีผู้ถือหุ้นรายย่อย 7,265 ราย คิดเป็นฟรีโฟลต 77.54% ซึ่งเป็นข้อมูลที่อัปเดตเพียงวันที่ 14 มีนาคม 2567 โดยมีผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่ 1 บริษัท Global Business Management จำกัด ถือหุ้น 6.27% ลำดับที่ 2 มิสเตอร์ฮิโรโนบุ อิริยะ ถือหุ้น 5.55% ลำดับที่ 3 Daiwa Capital Markets Singapore Limited ถือหุ้น 5% ลำดับที่ 4 บริษัทไทย NVDR จำกัด ถือหุ้น 3.59% ส่วนผู้ถือหุ้นตั้งแต่ลำดับที่ 5 ลงมา ถือหุ้นต่ำกว่า 3% ผู้ถือหุ้นลำดับสุดท้ายลำดับที่ 27 นายบรรยง อนันคธรรม ถือหุ้น 0.50% ข้อมูลของบริษัทในปัจจุบันนะครับ หุ้น TTCL มีค่า PE 8.03 เท่า PBV อยู่ที่ 0.57 เท่า มีปันผล 7.14% 1.5% ROA 1.56% ROE 7.42% DE ratio 4.85 เท่า EPS 0.19 และค่าเบต้า 0.77 จากข้อมูลที่ปรากฏจะพบว่าหุ้น TTCL มีค่า PE ค่อนข้างต่ำ อยู่ที่ 8 เท่าเท่านั้นเอง ปัจจุบันก็เป็นหุ้นต่ำบุ๊ก มีปันผลซึ่งจ่ายในอัตราค่อนข้างสูง ค่า ROA ก็น้อยไปหน่อยนะครับ ส่วนค่า ROE ไม่มีปัญหาครับ เกินกว่า 5% ขึ้นไป DE ratio ค่อนข้างสูง บริษัทมีหนี้เกือบๆจะ 5 เท่า ซึ่งดูแล้วน่าหวาดเสียวพอสมควร ส่วน EPS กำไรต่อหุ้นก็ทำได้ดีพอใช้นะครับ ปัจจุบันราคาหุ้นมีความผันผวนน้อยกว่าเซ็ต 0.77 เท่า เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ข้อมูลในภาพรวมบริษัท TTCL จำกัดมหาชนก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีพอใช้ได้ตัวหนึ่ง แต่ปัจจุบันทิศทางราคาหุ้นอยู่ในขาลง แล้วก็ลงมาค่อนข้างต่ำซะด้วย เรามาดูข้อมูลการจ่ายปันผลนะครับ ข้อมูลย้อนหลัง 5 ปี ในปี 2562 มีการจ่ายปันผลเป็นเงินสด จ่ายในอัตราหุ้นละ 18 สตางค์ แล้วมางดเว้นการจ่ายปันผลในช่วงปี 2563 ถึง 2565 ซึ่งก็คาดว่าเกิดจากอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดแพร่ระบาด ธุรกิจไม่ค่อยดี จึงมีความจำเป็นที่จะต้องงดการจ่ายปันผล เมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงไป จึงกลับมาจ่ายปันผลได้อีกครั้ง ในปี 2566 จ่ายปันผลเป็นเงินสดในอัตราหุ้นละ 10 สตางค์ และในปีนี้ขึ้นเครื่องหมาย XD เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2567 จ่ายปันผลเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว โดยจ่ายปันผลเป็นเงินสดในอัตราหุ้นละ 10 สตางค์ งบการเงินในไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 ยังไม่ค่อยดีนะครับ ผลประกอบการค่อนข้างแย่ มีกำไรลดน้อยถอยลงทั้ง 2 ไตรมาส ในปัจจุบันราคาหุ้นถูกกว่ามูลค่าจริง 43% มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ 5 บาท 62 สตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ 2 บาท 80 สตางค์ หุ้นเข้าตลาดในปี 2552 ด้วยราคา IPO 4 บาท 25 สตางค์ เข้าตลาดแล้วก็สามารถทำราคาขึ้นไปสูงสุดที่ 57 บาท 25 สตางค์ แล้วก็เป็นราคา all time high จากนั้นก็ปรับตัวลดลงตั้งแต่ปี 2013 ก็คือพ.ศ. 2556 อยู่ในขาลงเรื่อยมา ลงมาปรับฐานต่ำสุดอยู่ที่ 2 บาท 20 สตางค์ ในปี 2020 ในช่วงสถานการณ์โควิด พ.ศ. 2562 ถึง 2563 หลังสถานการณ์โควิดก็เด้ง rebound ขึ้นไป แล้วก็ลงมายืนราคาอยู่ที่ 2 บาท 80 สตางค์ในปัจจุบัน ซึ่งราคาในปัจจุบันก็ต่ำกว่าราคา IPO นะครับ ราคา IPO อยู่ที่ระนาบเส้นสีชมพู 4 บาท 25 สตางค์ ภาพนี้ก็เป็นภาพกราฟใน Time Frame Quarter แท่งเทียนสุดท้ายปิดด้วยแท่งเทียนสีแดงทิศทางปักหัวลงมา ภาพนี้ก็เป็นภาพกราฟใน Time Frame Month ราคาต่ำสุดของหุ้น TTCL ก็อยู่ที่บริเวณนี้แหละครับ2บาท20 สตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ในทิศทางขาลง แท่งเทียน 4 แท่งสุดท้าย โค้งลงมาอย่างเห็นได้ชัด ปิดด้วยแท่งเทียนสีแดงทั้ง 4 แท่ง ภาพนี้ก็เป็นภาพกราฟใน Time Frame Week ทิศทางขาลงชัดเจนมาก ราคามาแตะแนวรับ2บาท76 สตางค์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Day ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 4 และงบผลประกอบการประจำปี 2566 ประกาศงบเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ราคาหุ้นอยู่ที่3บาท60 สตางค์ ผลประกอบการประจำปี 2566 บริษัทมีกำไรลดลงเมื่อเทียบกับปี 2565 ซึ่งบริษัทมีกำไร 667 ล้านบาท ปี 2566 บริษัทมีกำไรเพียง 377 ล้านบาท กำไรลดลงไป 43.41% แต่ก็ยังดีนะครับ มีการจ่ายปันผล ส่วนในไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 ของปี 2567 บริษัทมีกำไรแต่ว่ากำไรก็ลดลงทั้ง 2 ไตรมาส รวม 6 เดือนแล้ว บริษัทยังคงมีกำไร แต่กำไรลดลง 53.47% ไตรมาสที่ 1 นี่กำไรลดลงมาไม่มาก แต่ไตรมาสที่ 2 จากกำไร 120 ล้านบาท บริษัทสามารถทำกำไรได้เพียง 391,000 บาท กำไรก็ลดลงไปเยอะ จึงมีผลทำให้ราคาหุ้นหัวปักลงมานะครับ ในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปี 2566 ถึงแม้งบผลประกอบการจะไม่ค่อยดี แต่ราคาหุ้นก็ลงมาทดสอบแนวรับ3บาท48 สตางค์แล้วก็มีการเด้ง rebound ขึ้นไปสูงสุดได้เพียง3บาท70 สตางค์แล้วก็ร่วงลงมาที่แนวรับ3บาท40 สตางค์ถือว่าหลุด low เดิม ซึ่งในช่วงนี้มีการขึ้นเครื่องหมาย XD จ่ายปันผล XD เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2567 จ่ายปันผลแล้วไม่เกิด dilution effect แต่ว่าเด้ง rebound ขึ้นไปทำท่าเหมือนจะกลับตัวได้ ขึ้นไปสูงสุดที่3บาท92 สตางค์โดยก่อนที่จะขึ้นไปถึง3บาท92 สตางค์ก็ผ่านการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 1 ของปี 2567 ซึ่งในช่วงนี้บริษัทมีกำไรลดลงแต่ลดลงไม่มาก อย่างไรก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถขึ้นไปเล่นในโซน 4 บาทได้ ถอยกลับลงมาแล้วก็มาทำราคาหลุดโลตรงนี้ครับ ตรงกับช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 พอดี ราคาหุ้นอยู่ที่3บาท46 สตางค์ตรงนี้แหละครับเป็นจุดเปลี่ยนของหุ้น TTCL เนื่องจากงบการเงินออกมาไม่ดีกำไรหลัก 120 ล้านบาทกำไรลดเหลือ 300,000 กว่าบาท นักลงทุนก็เทขายหุ้น หุ้นเปิดแก็บกระโดดลง หลุดแนวรับ3บาท40 สตางค์ลงมา แล้วก็ลงมาลึกถึง3บาท10 สตางค์ก่อนที่จะเด้ง rebound กลับคืนขึ้นไป ชนแนวต้านบริเวณ3บาท22 สตางค์แต่ก็ทำได้แค่นี้สุดท้ายร่วงลงมาค่อนข้างจะชันมากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาราคามาแตะที่2บาท76 สตางค์ท้ายตลาดขึ้นไปยืนที่2บาท80 สตางค์ก็ถือว่าราคาลดลงมามากราคาตกต่ำเกือบจะถึงในช่วงสถานการณ์โควิดในช่วงโควิดราคาต่ำที่สุดอยู่ที่2บาท20 สตางค์ดูแล้วยังเหลืออีก60 สตางค์นะครับจะกลับเข้าไปสู่วิกฤตเทียบเท่าสถานการณ์โควิดแต่สถานการณ์คงจะไม่เป็นแบบนั้นราคาหุ้นที่ร่วงลงมาก็เป็น dilution effect ต่อเนื่องจากช่วงที่งบผลประกอบการออกมาไม่ดีแต่ก็ถือว่ามีเอฟเฟกต์ค่อนข้างรุนแรงมากไปหน่อยเล่นเอาหลุดโซน3บาทลงมาเลยนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะมีการเด้ง rebound บ้างใครเป็นนักช้อนก็จับจังหวะดูให้ดีก็แล้วกันทั้งนี้ราคาหุ้น TTCL ก็มีปัจจัยบวกที่เข้ามาสนับสนุนล่าสุดก็มีข่าวนี้แหละครับ TTCL จ่อคว้างาน 8,000 ล้านบาทงบครึ่งหลังสุดแกร่งส่วนข่าวนี้นำเสนอไปแล้วตั้งแต่ช่วงแรกข่าวนี้ก็ TTCL เปิดโรงงานชีวมวลอัดเม็ดออเดอร์จ่อปี 2568 รับรู้รายได้ส่วนข่าวนี้ TTCL ฮุบงานโรงไฟฟ้า 2 ดีลใหญ่รายได้ถึงฝัน 1.8 หมื่นล้านเมื่อมีข่าวดีเข้ามาสนับสนุนก็ยังจะพอไว้วางใจได้ว่าราคาหุ้นไม่น่าจะตกต่ำไปถึง2บาท20 สตางค์ก็เลยนำภาพกราฟนี้รวมทั้งข้อมูลพื้นฐานของหุ้น TTCL มานำเสนอพวกเรานะครับถ้าหุ้น TTCL สามารถกลับตัวได้ก็จะมีพื้นที่เป้าหมายอัพไซด์ด้านบนอีกเยอะก็ลองนำไปพิจารณาทำการบ้านกันต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้และการ trade การลงทุนในช่วงสัปดาห์นี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ